สวัสดีครับ อยู่กับช่องเล็กรถดั้มซิ่งครับ
เนี่ย สังเกตดู ถ้าเราอยากเช็คดูว่าน้ำมันมันไหลแรงหรือไม่แรงพี่เปิดดูก่อนเลย มันจะมาแบบที่ตกตรงนี้แหละ พอเราต่อตัวนี้ปุ๊บ
อ้าว ถ้ามันเรียง
ต่อตัวนี้ตรงปุ๊บนี่ยิงมานี่เลย
อืม
พุ่งกระจืด ปูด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 แต่ก่อนเวลารถผมน้ำมันมันไหลไม่ทันมันจะดังทัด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 เวลาเนี่ยอันนี้หายแล้วพี่
มา
น้ำมันมัน
แล้วมันออกเหมือนเดิมไหม สายมัน
ไหน
ที่หลุดนะ
ไม่รัดนะ
เทอร์โบก็ลูกเท่ากัน
จักลูกที่นี่
ลูกเดียว
ลูกเดียวบ่
ทำไมไม่ดังเหมือนพี่
ลูก
อยากให้มันดังเหมือนพี่
เท่ากันไหมของพี่เท่าไหร่
เท่ากันเท่ากันเนี่ย
ปากซีซีนะ
อ่า
ปากซีซี มันต้องไปแปลงได้เทอร์โบอะ
เป็นยังไง
แปลงให้มันดังอะ มันทำฟีดเนี่ย ทำให้มันวีดนิดหนึ่ง
เตรียมใบพัดเหรอ
เขาไม่ได้เขาไม่ได้ทำกับเทอร์โบนะเขาทำกับ
ทำปากมันนะ
ทำกับโครง เนี่ยโครงหลัง นี่ โครงหลัง
อืม
โครงผมโครงใหญ่นะพี่โครงปากสิบห้านั้น ปกติรถพวกพี่จะเป็นโครงสิบสองครับ แต่ผมอยากได้สิบสองรอบมันเร็วครับ
โอ้เร็วจริง
รอบจัด สิบห้ามันรอรอบ
ใส่สองตัวนะ
โอ้ยสิบเลยผม
ไม่ใส่สองตัว
นี่ ต่อกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
อ้าว เอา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 เจาะเนี่ย เจาะกระโปรงเหรอ
รถเก่ามันก็ทำง่ายรถใหม่ไม่รู้สายอะไรเป็นอะไร
โอ้แต่ก่อนเรากว่านี้
อืม
ถอดออกหมดเลยผม
ไอ้สาย
ถอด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 พอดีถอดออกหมดแกะออก
หัวฉีดแม่งก็ลอยอยู่บนฟ้าเชฟ
พวกเชฟ ทำทำท่อดังดีเชฟ
ดีท่อสามนิ้วเนอะ
เสียง เสียงมันโหดครับ
นี่ไม่ใช่สองจุดห้านั่นมันสามนิ้วอ่ะ
อืม
บบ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 เหมือนลูกล้อเลย
เสียงมันโหดด้วยเชฟอะ
เหมือนวีโก้
สตาร์ทครั้งหนึ่งปุ้มเออมันดังปุ้ม
บบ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 
เพื่อนผมว่าเชฟ
ใส่ ผมใส่หน้าเพาขี่ไม่ได้อยู่นึกว่าหกล้อ
ของเพื่อนผมอะเชฟเหมือนกัน
แบกมัน
remap เอง
มีเปลี่ยนกล่องเปลือยเลย ใส่ กล่องเปลือยเลย รังผึ้ง
ไม่ใช่นะ แบบนี้แหละพี่ดูแลง่าย กองเปลือยขี้เกียจ
ดู
เครื่องอีก
ท่อไอดีไอเสีย
เราขับแต่กับฝุ่นอย่างเงี้ยอันตราย รถแต่ง
อืม
นั่นแหละเปลือยได้
แล้วท่อนี้ไม่เปลี่ยนกับเขานะ อันนี้จะไม่เปลี่ยนแค่สองตัวไม่เปลี่ยนตัวนี้ด้วย
งบหมด
ดึงออกได้ง่ายๆเลยนะเนี่ยผมไม่ได้ราดตื่นน้ำมันมันออกมา ปล่อยเลย กันฝุ่นเฉยๆ อ้าว โอ้พี่